คุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับที่รักรถเหมือนผมฮะโอ้โหรถเนี่ยเลอะนิดเดียวเนี่ยโอ้โหแทบเศร้าฮะวันนี้เรามีทางออกให้กับถาดปูพื้นรถยนต์ COSMO สินค้าดีๆจาก ยี่สิบเก้าช้อปปิ้งครับผมนี่เซตนี้มีทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันเวลาคุณผู้ชมนะฮะขึ้นรถไปรองเท้าของคุณเนี่ยจะมีทั้งเศษเม็ดหินดินทรายมันก็จะเลอะอยู่ที่บริเวณนี้ครับน้ำหกหรือว่าเศษอาหารหกไม่ต้องกลัวว่าจะไหลไปไหนเพราะว่าเขาจะมีนี่ครับขอบด้านข้างยกสูงขึ้นมากันไหลออกนะครับการทำความสะอาดง่ายๆจะปัดจะเช็ดจะถูจะล้างก็ได้หรือแม้แต่จะยกออกไปเทใส่ถังขยะก็ได้เช่นเดียวกันครับผมและที่สำคัญขาดไม่ได้ครับนี่ฮะของแถมเราจัดแบบเพียบหกชิ้นด้วยกันทั้งหมดนี้ครับผมบอกเลยฮะราคาเปิดมาแล้วตกใจเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
รีบโทรมาด่วนครับที่เบอร์ หนึ่งสี่เก้าห้า
และนี่คือสินค้าทั้งหมดที่คนรักรถอย่างคุณไม่ควรพลาดรีบโทรรีบโทรรีบโทรเข้ามา